วายุเป็นเด็กกำพร้า ถูกพ่อแม่ทอดทิ้ง ตั้งแต่อายุสิบปี ญาติญาติก็เลยพาวายุไปฝากไว้ที่วัด ทุกเช้าวายุจะออกตามพระไปบิณฑบาตทุกเช้า ไม่เคยห่างหาย หลวงพ่อที่วัดได้เห็นความมุ่งมั่นตั้งใจ และเป็นเด็กหัวดี ก็เลยส่งเสียให้เรียนหนังสือ จนกระทั่งจบในระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตร์ และก็เพิ่งสอบบรรจุครูได้เมื่อเดือนที่แล้ว และก็ต้องย้ายไปประจำการที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดสระแก้ว นี่วายุ หลวงพ่อดีใจด้วยนะ ที่ได้บรรจุเป็นครูแล้ว และก็ตั้งหน้าตั้งตา สอนเด็กให้เป็นคนดี อยู่ในศีลในธรรม ชีวิตก็จะได้เจริญรุ่งเรือง เหมือนกับวายุนั่นแหละ แล้วจะย้ายไปที่สระแก้ววันไหนหรือ อีกสองอาทิตย์ครับหลวงพ่อ ผมมาคิดคิดดู ผมมาอยู่ที่วัดนี้ตั้งแต่อายุสิบปี ผมก็ผูกพันกับที่นี่มาก แต่ด้วยหน้าที่การงาน ผมจึงต้องย้ายออกไปอยู่ที่อื่น ผมรู้สึกไม่อยากจะไปเลยครับ เพราะไปที่นั่นไม่รู้จะเจอกับเรื่องอะไรบ้าง ต้องปรับตัวยกใหญ่แน่ๆครับ เอาน่า ชีวิตมันต้องเจอปัญหาบ้างแหละ เกิดมาทุกคนก็ต้องเจอปัญหาด้วยกันทั้งนั้น ไม่มีใครหรอกที่เกิดมาแล้วไม่มีปัญหาน่ะ แต่ปัญหาของแต่ละคนมันก็แตกต่างกันออกไป ในเมื่อเราต้องเจอกับปัญหา สิ่งหนึ่งที่เราต้องคิดก็คือ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เดี๋ยวปัญหามันก็มาอีก มันจะเป็นอยู่แบบนี้ตลอดไป ตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่นั่นแหละวายุ ผมจะจำคำสอนของหลวงพ่อเอาไว้นะครับ ขอบคุณที่หลวงพ่อเลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็ก ผมไปอยู่ที่นั่นแล้ว ผมคงจะคิดถึงหลวงพ่อมากเลยล่ะครับ วันหยุดก็ค่อยมาเยี่ยมหลวงพ่อเอานะวายุ ไปไป นี่ก็จะมืดแล้ว เดี๋ยวหลวงพ่อจะไปสรงน้ำก่อน สองอาทิตย์ต่อมาวายุก็ได้ย้ายข้าวของไปประจำที่จังหวัดสระแก้ว วันนี้ก็เป็นวันแรกที่วายุไปถึงที่นั่น นี่คุณครูวายุ บ้านพักครูหลังนี้ ก็ได้สร้างมานานหลายปีแล้ว มันก็อาจจะดูเก่าๆหน่อยนะครับ หวังว่าครูจะอยู่ได้นะครับ ผมอยู่ได้สบายเลยครับ ไม่ต้องห่วง วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ ซึ่งตรงกับวันหยุดของโรงเรียน หลังจากที่ครูมาถึง ก็ได้เดินดูบรรยากาศโดยรอบๆ ในระหว่างนั้น วายุก็ได้เดินดูที่บ้านพักครูเกือบทุกหลัง แต่ดูเหมือนว่า จะไม่มีครูคนไหนมาพักอยู่ที่นี่เลย เอ๊ คงจะมีแต่เราสินะ ที่มาอยู่บ้านพักครูเนี่ย แต่ก็ดีเหมือนกัน เราจะได้ไม่วุ่นวาย และในคืนวันนั้น วายุก็ได้ลงไปเข้าห้องน้ำที่อยู่ข้างล่างของบ้านพักครู ในขณะที่ลงไป วายุก็รู้สึกขนลุกขึ้นมาทันที เหมือนว่ามีใครบางคนกำลังจ้องมองมาที่เขา เราคงจะคิดมากไปเองน่า ทำใจแข็งๆไว้วายุ ไม่มีอะไรหรอก แค่เราคิดมากไปเอง วายุก็ได้ปลอบใจตัวเอง เพื่อให้ตนเองคลายจากความวิตกกังวล บรรยากาศรอบๆบ้านพักครูจะดูน่ากลัวมาก และยิ่งอยู่คนเดียวในคืนวันแรกแบบนี้ด้วย เป็นใครก็ต้องวิตกกังวลเป็นธรรมดา และถึงแม้ว่าวายุจะเคยอยู่ที่วัด ซึ่งดูน่ากลัว แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้วายุหายจากความกลัวเลยแม้แต่น้อย ในขณะนั้น วายุก็ได้ทำธุระเสร็จแล้ว จึงได้ออกมาจากห้องน้ำ และกำลังจะเดินขึ้นไปบนบ้าน จู่ๆ วายุก็มองไปเห็นผู้ชายคนหนึ่งกำลังเดินมาหาตน ในเวลานั้นก็มองอะไรไม่ค่อยจะเห็น เพราะเต็มไปด้วยความมืด เมื่อชายคนนั้นเดินเข้ามาใกล้ๆ วายุจึงตะโกนถามไปทันที นั่นใครกัน ช่วยตอบหน่อย ทันทีที่วายุตะโกนถามไปนั้น อยู่ๆ ชายคนนั้นก็ได้หายไปกับความมืด และในตอนนั้นยิ่งทำให้วายุเกิดความกลัวขึ้นมาสุดขีด เพราะตอนนั้นคิดได้อย่างเดียวว่า คงจะโดนดีเข้าแล้ว วายุจึงรีบขึ้นไปบนบ้านทันที เมื่อวายุเข้าห้องไปแล้ว ก็ได้เห็นหน้าต่างหนึ่งบานที่ยังเปิดอยู่ แต่ตอนนั้นวายุยังไม่ได้ปิดหน้าต่างบานนั้น แต่วายุจะขอสวดมนต์ก่อนนอนเสียก่อน เพื่อจะทำให้ตนเองมีสติอยู่กับตัวมากขึ้น สวดเสร็จแล้ว จะรีบไปปิดหน้าต่างบานนั้นทันที ในขณะที่วายุกำลังสวดมนต์อยู่นั้น แขนและขาของวายุก็ดูสั่นๆ เหมือนคนกำลังตกใจกลัว และทันใดนั้นก็มีเสียงพูดเบาๆ ออกมาจากหน้าต่างบานนั้น เพิ่งมาอยู่วันแรกหรือ ทำไมเอ็งไม่บอกข้าก่อน แล้วกล้าดียังไง จะมาสวดมนต์ไล่ข้า ข้าไม่ไปหรอก เอ็งอยากจะลองดีกับข้าหรือไง ในตอนนั้นวายุกั้นใจ พร้อมกับหันไปมองที่หน้าต่างบานนั้น ปรากฏว่า เห็นคนรูปร่างสูงใหญ่กำลังยืนถือหัวอยู่ที่หน้าต่าง ทันทีที่วายุเห็น วายุจึงเผลอตะโกนลั่นบาน เสียงตะโกนออกมาจากปากของวายุโดยอัตโนมัติ เสียงนั้นดังไปถึงบ้านพักของลุงพานโลง ที่บ้านของแกอยู่ติดกับบ้านพักครู ทันทีที่ลุงแกได้ยิน ก็รีบวิ่งเข้ามาดู เกิดอะไรขึ้นครับคุณครู เสียงตะโกนลั่นบ้านเลย เมื่อกี้ผมเห็นผีหัวขาด มายืนอยู่ที่หน้าต่างบานนั้นครับ ผมกลัวมากเลยลุง คุณครูไม่ต้องกลัวหรอกครับ คืนแรกทุกคนที่มาอยู่ที่นี่ ก็โดนกันเป็นประจำ แค่บอกกล่าวให้เขารู้ว่าเรามาอยู่ เขาก็จะไม่มารบกวนเราแล้วครับครู จริงเหรอครับนี่ และในคืนวันนั้น วายุก็ได้จุดธูปบอกกล่าว หลังจากนั้นมา คุณครูวายุก็ไม่เจอผีตนนั้นอีกเลย และลุงพานโลงก็ดูเหมือนว่า แกจะเก็บความลับของผีหัวขาดตนนั้นอยู่ และแกก็ไม่ได้บอกอะไรกับครูวายุเลย หรืออาจจะเป็นเพราะว่า แกคงจะกลัวว่า หากบอกไปแล้ว คุณครูวายุจะไม่กล้าอยู่ที่บ้านพักครูหลังนี้ก็เป็นได้ และเรื่องนี้ก็จบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ